ครับมาเบิ่งโครงการทองต้นทองอุไรนะครับต้นละ หกพัน บาทไร้การดูแลนะครับ จริงๆแล้วผมเองก็รู้สึกว่าเข้าใจนะครับในการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลและองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็มีวิธีการดำเนินงาน ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้อยู่แล้วนะครับในการดำเนินงานต่างๆนะครับผู้ที่ประเมินราคาในด้านต่างๆนะครับส่วนมากก็เป็นเรื่องของช่างนะครับที่เป็นผู้ดำเนินรา ประเมินราคา ต้นละเท่าใดต้นละเท่าใดนะครับ ทีนี้ผมยังคาใจเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบนะครับ ซึ่งผู้ว่าท่านต้องให้เวลาเป็นเดือนนะครับโอ้โห เป็นอย่างก็จังให้เวลาโดนจนเกินไป การตรวจสอบต่างๆแต่เป็นการตรวจสอบทุจริต คอร์รัปชันต่างๆนี่ก็ให้เป็นหน้าที่ของปปช.ไป ส่วนที่ไปที่มา สามารถชี้แจงให้กับประชาชนได้มันก็บ่ได้ยากอย่างนะครับเพราะเอกสารต่างๆมันมีที่ไปที่มาของมันอยู่แล้วนะครับ ผมว่าอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าโดนแล้วนะครับ ถ้าแม่นว่าการตรวจสอบจริงๆหาผู้ที่จะมาชี้แจงรายละเอียดต่างๆให้แก่ท่านใดนี่ ก็มีช่าง ก็มีนายก เท่านั้นเองนะครับในการดำเนินงานหรือก็ท่านปลัดก็ได้สามารถที่จะตอบคำถามต่างๆได้นะครับที่ไปที่มา ของต้นทองอุไรต้นละ หกพัน บาทมันเป็นอย่างไรมันยังมีถึงขนาดนั้นนะครับ โครงการมีความเหมาะสมบ่เหมาะสม เหมาะสมหรือบ่เหมาะสมในส่วนหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากสภานะครับ ว่าโครงการนี้ต้องการเหตุต้องการทำ หรือมันเริ่มต้นจากนายกเขาเสนอในที่ประชุมสภานะครับเมื่อทุกคนทุกท่านเห็นมติเห็นชอบแล้วก็ดำเนินการไป โครงการบางโครงการเนี่ยต้องลงมติในที่ประชุมนะครับบางโครงการเนี่ยมันกับมีหน้าที่ของนายก แต่ละอบต.แต่ละเทศบาลแต่ละองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับที่จะดำเนินการไปได้การตรวจสอบมันบ่จำเป็นต้องใช้เวลาเป็นเดือนถึงขนาดนั้นนะครับ บอกกล่าวผู้ว่าหรือหน่วยงานของรัฐต่างๆนะครับการตรวจสอบทุจริตต่างๆนี่มันตรวจสอบง่ายนะครับ ถ้าหน่วยงานปปช.ต่างๆมันก็สามารถตรวจสอบได้สตง.ก็สามารถตรวจสอบได้นะครับ แต่ว่าลักษณะของผู้ว่าในการที่จะไปตรวจสอบเพื่อจะชี้แจงให้กับประชาชนได้เข้าใจเนี่ยมันบ่จำเป็นต้องใช้เวลาโดนปานนั้นนะครับ ใช้เวลาผมว่าอาทิตย์นึงเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหยาวนานแล้วนะครับ เพราะว่าโครงการโครงการหนึ่งเนี่ยมันก็มีรายละเอียดต่างๆบ่มากมายอย่างปานใดนะครับ สามารถชี้แจงได้ง่ายหรือสิให้พิมพ์เป็นเอกสารต่างๆในการชี้แจง หรือที่ยกเอาเอกสาร ของโครงการต่างๆเนี่ยเอาไปชี้แจงให้กับผู้ว่ามันก็บ่ได้ยากอย่างนะครับท่านสามารถที่จะตรวจสอบดูแลได้นะครับ หรือเอาบุคคลต่างๆผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปชี้แจงก็บ่ยากนะครับ การใช้เวลาตรวจสอบเป็นเดือนเนี่ยผมบ่เห็นด้วยนะครับในการวิธีการดำเนินงานในลักษณะที่เป็นแบบนี้นะครับ มันบางสิ่งบางอย่างมันถ้าเกี่ยวกับการทุจริตเกี่ยวกับการเงินการทองเขาก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ อบตหนึ่งอบตหนึ่งเขาก็ตรวจสอบสตงมาตรวจสอบก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ นี่โครงการนี่เป็นโครงการเดียว <laughs> ที่ ผู้ว่าบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะครับในการตรวจสอบ มันมากเกินไปละมั้งท่านผู้ว่า ขอให้ท่านอยู่ในลักษณะการปฏิบัติงาน ให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นก็คือ เอิ้น นายกหรือผู้ประเมินราคาเนี่ยมันเป็นอย่างคือจังราคาปานนั้นนะครับเขามีโครงการรายละเอียดจังไดแน่นะครับ มันก็แค่มือเดียวมันก็สามารถชี้แจงได้แล้วนะครับ พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านเห็นแล้วก็รู้สึกโอ้ผมในฐานะที่ผมเห็นแล้ว คือการตรวจสอบโครงการต่างๆ ขององค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาล หรือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ง่าย มีรายละเอียดต่างๆอยู่แล้วนะครับ ให้พี่น้องแต่ละคนแต่ละท่านสามารถจะเข้าใจ สามารถจะชี้แจงให้กับประชาชนได้ ถ้าผู้ว่าบอกว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเป็นเดือนนี่ผมว่าโอ้มันยาวเกินไปนะครับท่านจะไปตรวจสอบอย่างโครงการขนาดโครงการเดียวต้องใช้เวลาเป็นเดือนครับผม